โอ้ จานอ่ะ ก็ลองกินน้ำหอมจ้ะ ให้อีกไปหา ยังบนนั้นนั่น
แล้วก็ย้ายแล้วตั้ง
มีแต่ผักครบกินบ่ได้
อร่อย
เอาผักมาใส่ลูก
อะไรร้อนเหรอ
โอ้นี่เอาให้ตา
ตามมา
ก้อนเกาออกเนี่ยมัน นี่อันนี้สุกแล้ว
ออกกำลังกายพร้อมเลย พอเนาะ
มัน
กินหวานเลยบ่มีบ่
หวานแค่นั้นน่ะ หวานแล้วเนี่ย เอาให้น้องหน่อย
คอยเสิร์ฟน้ำตาลอ่ะ น้ำ
น้องยา น้องพลอยอ่ะ พลอยเอาหมูไหมลูก
เออ
แป๊บนึง เอาปูอัดขึ้นให้น้องก่อน
ขอบใจมาก
เอาถ้วยมาปูอัดก่อนลูกอ่ะเอาถ้วยมา หนูว่ากินได้แล้วนะหนูยังไม่หมดเลยหนู ยังไม่หมดสักทีเลย น้องไม่กินนะปู ลูกกินนะปูอัด ปูอัด ปูอัด
เ
เอาคนเอาลูกไป อาบน้ำกิน พลอยกินด้วยนะลูก ช่วยหนูนะ
เออ เออนะคะ
อาบน้ำถึงบ้านแล้วคือ
ก็สวย
ให้น้อง
เปื่อยๆนะ
น้อง
เปื่อยนะ
พี่คิดกันมา
ไม่ว่าเห็นมันเปื่อย
แม่อันนี้คือ
ไม่เสียเอาน้ำหมกเลยนะเดี๋ยว ไม่เสียเอาลวก มันเนื้อ เนื้อเขาไม่เสียเอาลวก ไม่เอาเนื้อมันลง เอาเนื้อ
อร่อยไหมปุ๊กอร่อยหรือเปล่า อร่อยไหมครับ
ไม่ได้อร่อย
แซ่บ
แซ่บ
พูดด้วย
ลงมาตากิน
กินหมดแล้ว
ไม่ผมมาเอา
หมดแล้ว ซื้อไป
มาปลาหน้ามันสวยนะมาไปได้สวยน้อยนะลูกมากิน
น้องมีแต่เขาไม่ใช่
มันน่ากะว่าซื้ออยู่หรือพวกเอาเงินที่เขา เขาลงมาขายแล้วนะพ่อนะมันนะ เอาเบอร์ถึง ไม่สวยไม่สวย
เอามาน้องมอง
ไม่ต้องหลายคือต้องหลาย พอแล้วพอ เอาพอเอาไปตั้งไว้นู้นลูก
กลับหน่อยเนาะพี่คูณ
คือโคกมันจะ
ฮะ
ไม่แห้งอยู่สอง
ไม่อย่างพ่อ คือโค้งใส่
โอ้ยก็จะขาย
ซื้ออีกบ่
เออ
แต่ละแม่เงินจก พ่อยังว่าพ่อไปกินโค้กอะ
มันเลย
พ่อจะน้ำเปล่า
เอาหมูพี่ก็ได้
ซื้อโรเมนเป็น โอ้ยโคกจักบาท
เก่งนี่หว่า
เอาพ่อยกมาใส่เป็น10 บาท
เก่งนี่หว่า
โคกจักบาทก็โคก
น้องพลอยไปซื้อนะ
เอาอีก20 บาทใช่
ร้านเดิมนะ
ค่ะ
ระวัง
ใส่20 บาท
ช้าๆ30 กว่าบาทหรือเปล่า
เอาไปเพื่อไปเนี่ย
30 บาท
ร้านพญาเพียนบ่ ไม่อ้อย
เอาร้านบอกน้องเอาร้านเนี่ย
ร้านไม่อ้อย
น้องพลอย ถอยมาก่อน เอาจักรยานเข้าไปข้างในก่อนค่ะ เนี่ยคันเนี้ย อ้วนเยอะแล้วนะลูก
ตัวกับตัวสาวบ่ ลูกส่วนสหายไปนำ
เยอะแม่มาก
แม่เขา แม่ไปสาม
เอาแบงค์20 2 ใบ
แบงค์50
เนี่ยร้านนี่ลูกร้านนี้ที่แม่เคยซื้อพาไปซื้อน้ำแข็งอ่ะตรงเนี้ย
แตงเพิ่มมาด้วย
ร้านไหน
ร้านนี้ไม่ต้องไปถึงนู่นนะ
ไม่
เนี่ยร้านนี้
นี่อยู่ฝั่งนี่ร้านที่เขาขาย
ขายน้ำแข็งอะลูก
ขายไส้กรอกนะลูก
ก่อนถึง
อ๋อรู้จัก
โอ้ยพี่น้ำพลอยไปซื้อกับพี่เมื่อคืนนี้เนี่ย
ใช่
ก็ไปซื้ออยู่นั่นแหละร้านแม่ออย
น้ำอะไรก็ได้น้ำโค้กก็ได้น้ำโค้กก็น้ำ
เอาน้ำโค้กนั่นแหละ
โค้กเอา
ก็ได้
เป๊ปซี่มีก็เอามีถ้ามีโค้กก็เอา
เอามา ทุกกระบอกให้คนไงนะ
วัดเอาบ่
นะ
ซ้ายมองขวามองข้างหลัง
มาเลยเอามาทุก
อันนี้ของคุณ นี่เอาอันนี้ย่างนี่เขาย่างกินได้อยู่
มากินจักตอน
นี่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 ว่าสุก
หนังนะยังมัน
อันนี้ก็
อะไรกิน
เริ่มได้แล้วนี่
บ่ได้พริกมันได้ใส่แต่บ่ได้พริก กินกินนั้น โอ้ย
เย็นครับ เย็น ข้าไงนี่
มีแต่เออเออติ ขับขับ ขับขับอะไรเลยก็ไปเลยเด้ บ่จะไปไวนะ
เฮ็ดหยังจักอย่าง
ก็เหรอ
จักเว้าหยังละ
ฮะ
เขากินเนี่ย
เฮ็ดอยู่ต้อมเคยเฮ็ดอยู่แต่มันสิผัดผัดผัดแต่พวกเฮาบอกนี่มันบ่ไปแล้วมันก็
ผัด
ขับขับแต่ละหัน
ผัด ผัด ผัดกับปล่อยมันให้มันผัด
ไปทางอื่นทางอื่นไปอื่นเลย
ผัดบดปล่อยมันให้ผัดมันก็เคยเดี๋ยวบอกว่าอัน เดี๋ยวบอกว่าอันใช้อยู่
ไปล้างหน้าแน่ครับไอ้ไปละ
ใช้อยู่มันต้องเห็ด
เรียบร้อยแล้วติ
ใช้อยู่มันต้องเห็ด ถ้ามันผัดมันต้องเห็ด
ล้างแล้วบ่พ่อ
ล้างหน้าแล้ว
ล้างแล้ว
ก็บ่ได้ใช้อย่างอื่นดอกใช้ให้ไปล้างหน้าไปอาบน้ำ
ไปเบิ่ งแปรงสีฟันมันก็ยังบ่เปียก แปรงฟันแล้วแปรงสีฟันมันยังบ่เปียก
ไม่ได้ใช้เฮ็ดเวียก
เอาน้ำเข้าตู้เย็นนะ
มันบ่เห็ดแล้วก็สู
บางเทื่อเฮาก็บอกแล้วก็มันขับๆแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกอื่น
เพราะว่าเพิ่นได้ไปนี่
ก็ว่าเพิ่นเฮ็ด เวลาผัดมาเบิ่งมันยังคือเก่า เอาน้ำมาก็บ่เข้าตู้เย็นเด้อ บ่เข้าตู้เย็น เก็บเข้าตู้เย็นเนี่ยเอามาก็ได้บอกคือกันเก็บใส่ตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยเด้ อย่าง กะบางเทื่อก็ยังต้องปกอยู่คือเก่า แม่เรา
กลับบ้านแล้วลูก
กินแบบเทียบ
น้องปุ๊กกินข้าวก่อนลูก
ต้มไล่มาจากทุ่มตี 5บ่
อืม
ก็ไว้เบิ่งน่ะนอน
นอนเพิ่นก็นอนแหละเนาะ
อยู่ นอนตื่นมาแล้วก็เจออยู่แล้ว
เอากินอ่อนๆ
มันคือหัวมาเอาหมูให้ตาม หมูชิ้นใหญ่
จนโทรศัพท์ตานะ ไป เออเก่งอ่ะ
นั่นแหละ
เนี่ยคูณสุกแล้วลูก
พลอยนี่สิบ่เก่งเก่งอยู่แล้ว
เก่งแก่คุณ
เอาไปพักหำเอานี่ยิ้มเอาพักมาลูก กินแต่พักเอามันจะน่ะ ผักกาดขาวเขาให้กิน
วัด
ไปไหนมา
ปาก
แม่กูอ่าน
แก้ม กินอะไรเย็นสดชื่น
ที่
กินนี่เลย
ตาให้ตา
มาพี่
เงินตาไม่ใช่เงินยาย ถ้าเงินคนอื่นเอามาให้ยายเลย ถ้าเงินตาไปให้ตานี่วางนี่ลูกคอย
เอาเสิร์ฟไปยาย
มานี่มานี่
ตาด้วย
มาตั้งนี่ก็ได้ลูก
ไป บอกไปเสิร์ฟมาด้วย
เอายายเอาหมูเอาหมูร่วม
เป้า ไม่กินเหรอเนี่ยอิ่มแล้วเหรอ แก้มก็อิ่มแล้วบอ อิ่มแล้วบอ
แกบอกว่ายังไม่อิ่ม
กระลำหลายหลายลืมบอก
มันการก็แก่แล้วบ่มีเวลาไปขึ้นแล้ว
บอกขึ้นลงมาผ่าสิลูก
ขามันบ่มีขา
ค่อยนี่แหละผ่า
นี่ไปขึ้น
เอาลงมายามไหนก็มีแต่ไอเดียนี่ผ่า บอกคุณคือบ่เห็นผ่าจะคือว่าบ่มีเวลาผ่า
โน่ บ่ มีเวลาขึ้นก็ขึ้นบ่ให้พอแห้งเลยเนาะ
เอาก็ยังว่าเอาลงมาแล้วกับเป็นไผพาตลอดก็ได้ก็มีแต่ข่อยนี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวว่าบ่ถึง ข่อยบ่มีเวลาขึ้นเอาดีไหม
อืม
เพราะผ้าจะบ่ได้ผ่าอยู่แล้ว ข่อยเป็นคนผ่า ผ้าขายเขาก็ผ่าผ้ากินเขาก็ผ่า
พ่อเนาะ
เอาสาร เอามาผ่าผ้าสุหลาน แต่ให้ขึ้นระวังแค่นั้นแหละ บันไดยาวเจ้าหันดิคือว่ามาขึ้นบันไดยาวง่าย
อีกรอบนึงนะ ความขึ้นได้ไหม
เส้น กินเส้นไหมพลอย กินไหม
เอาหมูอีกไหมลูก กินไหม
เป็นยวงพลอยเป็นยวงเลยเนี่ย อันคือว่าอัน มันนี่จะร้อยไปนางเขาซื้อมา ความละ
200
นั่นแหละเนาะ
300 กว่าบาท
500
คันเอาไปซื้อ
300น้ำจิ้มผักด้วยนะ
คันเอาไปซื้อน้ำเข่าเขาได้หน่อย
ไม่ต้องซื้อหรอกอันนี้มันมีถุงละ100นะคุณเนาะ
ใช่
โลละ2 ถุง เนื้อหมักกับเนื้อเนี่ย
ไม่ถุงละ 103 ถุง
สอง ปูอัดนั่นน่ะ
มัน ปูอัดต่างหาก
เนี่ยอันเนี้ย
มันมี3 ถุงเด้อถุงหนึ่งค่ะถุงน้อย
สามชั้นในเพลงของเพื่อน150ซื้อแบบนี้เนี่ยมัน
สาม
เฮ้ยมองไหนลูก
เนี่ยร้านข้างนั่นน่ะ
แล้วขายลูกชิ้นค่ะ
มันจะสดมันจะไม่หมักไว้
เวลาขายลูกชิ้นทางในนะเพราะ
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวไปซื้อลูกชิ้นมาขาย
ถามเขาบอก เนื้อ มันจะ เฮ็ดเป็นแช่แข็งมันมีรสแมคโครน่ะ
อืม
มันคล้ายๆของแมคโคร
ร้านมันเขาเห็นเนื้อย่างอันนี้กับ
มัน
แช่แข็งคือกันเขาก็เอามาให้มันละลาย
แต่นั้น
เออเขาขายเขาพวกแม่ค้าเขาซื้อมาแต่แรกเขาก็ไม่ขาย
อืมนั่นล่ะ
ตรงนั้นมันสิดีกว่าพ่อ
แล้วคือร้อยสองร้อยก็จะได้หลายเนาะอ้อมเนาะ
ไปลงน้ำลงน้ำไป ลงน้ำ ไปเล่นเล่น
บ่มีเงินเขาซื้อแบบนั้น
เลือกถุงละร้อยเอาแหละ
เล่นแล้วก็นอน
บ่มีเงินเขา
ร้อยสามสามถุงก็ได้ปักหลัก
เลย ไปไปไป
อืม
โอ้ยบอกเขาสามถุงกับสอง
เดี๋ยวจะลงน้ำอีกรอบ
สองตัวกันเหลือกิน
แม่ก็ซื้อผักกับน้ำจิ้มแค่นั้นแหละ
หนึ่งเด้
นี่
เล่นน้ำ
มา
เล่นน้ำอีกรอบหนึ่งเด้
ทำน้ำเอาเป็นเนื้อย่างค่ะ
สมน้ำนะ
มันเป็นว่านี่ซุกแล้วฟัง
สมน้ำ
อิ่มแล้วลุก
ไม่ได้ของเขาน่ะ กินน้ำค่ะ
มาแล้วก็เนื้อเขาก็มาหมักเองเลย หมักจังหน่อย
เขามักให้เรา
ระวังนะแก้วเนี่ยแก้วเนี่ยแก้วอยู่วาง
บ่เขาหมัก กับเฮา
ระวัง
เอามาแช่น้ำแล้วแม่ก็ล้างเด้อแล้วแม่มาหมักใหม่
มันมีตัวหนึ่ง แม่ที่จริงอะแม่บ่ต้องหมัก เพราะมีน้ำจิ้มอยู่แล้ว มันสิเค็มเห็นเขายังว่าเค็ม
แม่ แม่เอาไปล้าง แม่บอกจัก แม่เลยล้าง
แต่อันที่มันเป็นเนื้อที่เจ้าอยากได้น่ะเขาหมักแล้ว
อันมีน้ำนะ
อืม
อันมีน้ำนะแม่นอยู่อันแข็งๆนะคะ
อันที่สามชั้นเขายังบ่หมักแต่บ่ต้องหมัก
ใครวะ
ไม่ใช่ดอก
เพราะว่าเขากินกับน้ำยาแล้วเขา
เดี๋ยวใครนั่ง
ของพวกนี้เขาบ่ต้องหมัก
เขา อยากเขาล้างล้างเพื่อความสะอาดของเขา
เซ่ซื่อๆแต่ล้างอ่ะเออล้างได้อยู่แต่บ่ต้องไปหมัก เพราะว่ามันเป็นเนื้อสไลด์
บ่จักบ่เคยกินบ่เคยซื้อ ไม่อยาก
ไม่ต้องไปหมัก
ลุกลุกเร็วลุกไป
ทั้งทำ
ไปเล่นน้ำไปไปเล่นน้ำไป ไปไป
พักเดี๋ยวจะบอก พัก พักพักชุบแล้วได้พัก
ไปไปลงน้ำอีกไปไป
พักกับเส้นมันหมักเส้นได้
ไปเล่นน้ำอีกรอบหนึ่งไป เล่น
สุกแล้วใช่ไหมเนี่ยยัง กลับด้านก่อนให้มันสุกเอาเลย
ไปไปลุกลุกลุกไปลุกก่อนลุกก่อน ลุกไป
ลุกให้ลุงนั่ง
นั่นไป
ให้ลุงนั่ง
เปาลุกให้ลุงนั่งเร็วลุงกินข้าว
ลุกไป เล่นน้ำก่อนไป เล่น
ลุกแล้วแม่ ใครสองคนบ่ฮะสองคนนั่ง
แก้ม
ไปเล่นเล่นไป
ลุกให้ลุงนั่งกินข้าว
ไม่ต้อง
บ่ต้องไปเว้านำให้ลุงบ่
ไม่ต้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวลุงเขาจัดการเอง
กินไหม ไปลงน้ำ
มัน
เผ็ดนะ เผ็ดนะ
อิ่มแล้วเหรอ
อ่ะพี่บอยลงไปแล้ว
เพราะบนลวกมันสินุ่มลงไป
ไปลงน้ำเลยลงน้ำเลย
พักอยู่บ่แม่
โอนอิ่มหรือยัง ยังเราเอาลงรุ่นเอาเนื้อมันก่อนแล้วก็
อ่า
มาเห็ดใหม่
แล้วนะ
เอาผักลงเนาะหำเนาะ พอเนาะ
พักลงรถ อยู่นู่นก็มีไม่ใช่เหรอ
นะ
หมูอยู่นู่น กินหมู
เออยังอยู่อยู่
กินหมูยังไม่หมด
น่า
ค่ะมันยังฮักเด้อ
เอาเลย
เดี๋ยวนะคะดูเด้อ
เลย
มันจะร่ม
เห็นไหม
ตั้งใจเป็นนานแล้ว
เอาเนื้ออีก กินเนื้อ กินเนื้อมันย่างเนื้อมันย่างอะเนาะ
ไปกินกับพี่โฟนไป
อื่นก็ได้กินอีก
นั่งกินกับพี่โฟน
เปากินไหม
กินไปเลยเราเนี่ย
มันอิ่มแล้ว เอาไป
เอา
ย่างก่อน
ยังอีก ลุงไม่กินกิน ยังอีกยังอีกกินยังอีกกินยังอีก
ปลาเผาเหรอคุณ
กิน
แม่น
ไม่เป็นมีตั้งงานแม่ก็จับเลยนะ
อีวันว่าสิ อีวันว่าสิเอาเลือดแปลงสั่งเลือดแปลงในตลาดไม่ห้องบ่มา เพิ่น
ไปนั่ง
เปลี่ยนบอกแม่สั่ง เพิ่นบ่เคยสั่งกินเทื่อนะ แต่ว่าสั่งเลือดแปลงให้แม่แปลงสั่งเด้อมาลอง
เฮ้ย
มันก็ไปอื่นแล้วเขาบ่กินที่จะเทื่อ บัดนี้ แม่ไปซื้อเนื้อหมูมานำ
กินเลยกินเลย ไม่ผม
หัวมาแล้ว
อร่อยไหม แก่แล้ว
ได้ซื้อกินมาเป็นแปลง
อะไรอ่ะ กินเป็นนานแล้ว กินนานแล้วแต่มันไม่ใช่แบบไม่แปลกเรา น้องหนูช่วยต้น ไป